สวัสดีครับ มาดู Market Analysis ประจำวันศุกร์ที่ 9 ธันวาคม 2022 กัน สำหรับยูโรนะครับ หลังจากที่balance อยู่ตรงกลาง range มา 2-3 วันนะครับ ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ Buyer กลับเข้ามา Control Market ใน smaller time frame นะครับ สามารถเอาราคานั้นขึ้นมา ตอนนี้ขึ้นมาสู่ Balance Area High แล้ว เพราะฉะนั้นที่นี่นะครับ Initial Resistance Zone จะเป็น Short Term Inflection Point ถ้าราคาไม่สามารถ break out ออกจาก balancing 6 วันนี้ขึ้นด้านบนได้ อย่าลืมว่า break แล้วต้อง hold ด้วยนะครับ break ถ้า break แล้ว hold เหนือ initial resistance zone นั่นจะเป็นสัญญาณ bullish นะครับใน short term time frame ซึ่งจะ alignment กับ weekly time frame ซึ่งเป็น one time framing up อยู่ก่อนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีสิทธิ์สูงถ้า break แล้ว hold เหนือ initial resistance zone ได้ก็จะ expand range ขึ้นสู่ resistance zone ด้านบนๆนะครับ แต่ทางตรงข้าม ถ้าหากว่าไม่สามารถ break ขึ้นไปเหนือ initial resistance zone ได้ที่นี่จะเป็น good trade location สำหรับ seller แล้วถ้า seller กลับเข้ามา active ราคาก็น่าจะลงมาได้อย่างน้อยๆ กลาง balancing range นะครับ ซึ่ง balancing มาแล้ว 6 วัน โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือยูโรสำหรับปอนด์ดอลลาร์นะครับ เช่นกันคล้ายๆกับยูโรนะครับ แต่ราคายังขึ้นไปไม่ถึง balance area high เลย ซึ่งยังไงก็แล้วแต่นะครับ ถ้าหากว่าราคานั้นขึ้นไปถึงในวันนี้นะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ initial resistance zone เนี่ย ถ้าราคาไม่สามารถ break out ออกจาก balancing area นี้ได้ที่นี่นะครับ จะเป็น good trade location สำหรับ seller ซึ่งถ้า seller กลับเข้ามา active ก็มีโอกาสสูงที่จะกลับลงมาได้อย่างน้อยๆ กลาง range เหมือนกันสำหรับปอนด์ดอลลาร์ในขณะที่ทองคำนะครับยังไม่ไปไหนเลยนะครับ ยังเทรดอยู่ตรงกลาง range อยู่ เพราะฉะนั้นที่นี่นะครับไม่ใช่ good trade location เวลาที่ตลาดนั้น balance ก็อย่างที่คุ้นเคยกันดีอยู่ good trade location คือ balance high และ balance low เพราะฉะนั้นต้องรอโอกาสต่อไปสำหรับทองคำดาวโจนส์นะครับ ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ครับตอนแรกเราเป็น one time framing down อยู่ นี่คือ high ของวันก่อนหน้าครับ เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้ปรากฏว่า buyer สามารถเอาราคานั้น break high ของวันก่อนหน้าได้แล้ว เพราะฉะนั้น one time framing down จบลงแล้วนะครับ ตลาดกลับเข้าสู่ balancing phase ใน short term โดยเบื้องต้นคาดการณ์ว่าน่าจะ balancing อยู่ในกรอบ 3 วันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องดูว่าวันนี้ราคาจะติดอยู่ที่ pre-market resistance หรือจะสามารถขึ้นไปสู่ initial resistance zone ได้ ซึ่งถ้าหากว่าขึ้นไปถึง มีโอกาสว่า seller จะกลับเข้ามา active อย่างน้อยที่สุดตอน first test นะครับ แต่ถ้าหากว่าสามารถ break แล้ว hold อยู่เหนือ initial resistance zone ได้ จะมี 2 สิ่งเกิดขึ้นนะครับ นั่นก็คือ 1 ตลาดจะ break out ออกจาก balancing 3 วันนี้ ซึ่งจะเป็น bullish ใน short term ไม่ใช่เพียงแค่นั้น จะทำให้การ break down ลงมาจาก balancing 4 วันนี้กลายเป็น fail breakdown pattern ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมี 2 แรงส่งกัน มีโอกาสสูงที่จะ expand range ขึ้นไปสู่ด้านบนๆ โดยมี target หลักอยู่ที่ weekly balance high นะครับ ในทางตรงกันข้าม ถ้าหากว่า seller สามารถ defend initial resistance zone หรือว่าขอบบนของ balancing 3 วันนี้ได้ ก็จะมีสิทธิ์สูงที่ตลาดนั้นจะกลับลงมาสู่กลาง range น่าจะลงมาได้ประมาณสัก HVN หรือว่าที่ initial support นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้คือ Market Analysis ประจำวันนี้ ยังไงก็ตามก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ